สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ KORAPI Channel ค่ะ ความเชื่อและสิ่งเร้นลับ เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับเมืองไทยและมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยการบอกเล่าสืบต่อกันมาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ซึ่งหลายอย่างไม่สามารถพิสูจน์ได้แน่ชัดว่าจริงหรือไม่ ไม่ว่าบางครั้งการเกิดเหตุการณ์ต่างๆ เช่นแผ่นดินไหว ฟ้าร้อง ฝนตก ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ล้วนมีอิทธิพลต่อชีวิตมนุษย์ และหลายคนมีความเชื่อว่าทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงกับสิ่งลี้ลับ ทั้งนี้ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ แต่ก่อนไปอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารก่อนใคร และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ คนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธเป็นคนฉลาดและรอบรู้ มีสมองพิเศษที่สามารถมองทะลุเหตุการณ์ไกลๆที่จะเกิดขึ้นได้ เป็นจอมหลักการ อีกทั้งเป็นวันที่แข็งพอควร จึงไม่ค่อยมีอะไรเข้ามาทำอันตรายคุณได้ ดังนั้นสิ่งเล็กๆน้อยๆมักจะไม่เกิดกับคุณ แต่เมื่อถึงเวลาที่เกิดอะไรขึ้นกับคนที่เกิดวันพุธ มักจะเกิดหรือเจอแบบจังๆ สิ่งที่ต้องระวังคือการไปงานศพ เพราะวิญญาณมักต้องการพลังงานที่แข็งแกร่งเพื่อพึ่งพิง โดยเฉพาะวิญญาณที่ยังมีห่วงอยู่ มันจะเกาะคุณไว้ เวลาที่คุณไปงานศพใครก็ตาม อย่ามั่นใจว่าคุณกลับบ้านมาคนเดียว คุณอาจแก้ไขได้ด้วยการพกกิ่งทับทิมไว้ในกระเป๋าเสื้อขณะอยู่ในงาน และก่อนเข้าบ้านควรล้างหน้าจากน้ำกิ่งทับทิม กันไม่ให้วิญญาณคนตายตามเราเข้ามาในบ้าน ทั้งหมดนี้เราก็ได้รู้แล้วว่าสิ่งไหนที่คนแต่ละวันไม่ควรทำและควรหลีกเลี่ยงแล้วนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ของแต่ละบุคคล และทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ หากทุกท่านมีความคิดเห็นประการใด อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างเล่าให้แอดมินและเพื่อนๆฟังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ